ขอกราบยินดีต้อนรับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมป๊อก TG ทีกอส หรือว่าป๊อกทีกอสนั่นเอง วันนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับรายการฟรีสไตล์ไรวะ เรามาอยู่กับเกม Eggy Party หรือว่าไข่ เอ่อ ไข่อะไรวะ ไข่งานเลี้ยงเหรอ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เอ่อ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี มันเป็นแบบเกม เอ่อ วิ่งตะลุยด่านนะครับ อารมณ์แบบ เอ่อ ฟอร์กายมั้ง <laughs> ก็อะไรประมาณนั้นแหละครับ เออ แต่เกมนี้มันก็มีแบบมี skill อะไรให้ใช้นะ เออ มันแตกต่างเลย เป็นเกมในมือถืออะตอนนี้ มีภาษาไทยด้วยนะ ตอนนี้ภาษาไทยมันทำมา ดีมากเลย ไม่เหมือนเปิดมาครั้งแรก <laughs>
Check out my antenna.
เลยอะ โอ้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 ครับก็สำหรับเกมนี้นะครับ มีโหมด ให้เลือกมากเลยนะ มากมาย เออ จะอันดับด้วยนะ นี่ มีโหมดต่างๆนะครับ แล้วก็มียังไม่ได้ปลดปลดล็อกอีกเยอะเลยอ่ะ อ่า แล้วก็สามารถสร้างห้องได้ด้วยนะ นี่ไง เชิด ท้าทาย เวิร์กช็อป นี่ไง สร้างห้อง เราสามารถสร้างห้องแล้วปล่อยให้เพื่อนมาเล่น หรือว่าเราจะไปเล่นห้องที่เพื่อนเรา ไม่ใช่เพื่อนนี่ที่คนอื่นสร้างไว้ก็ได้ เออ อะไรประมาณนั้นแหละ โอเค ผมก็ป่นมานานแล้วไป <laughs> ไม่ใช่รายการแนะนำเกม มันรายการมาเล่นเกมนะ แล้วก็ไม่รายการแล้วก็ไม่ใช่รายการเล่นเกมด้วย เหตุคอนเทนต์ส่วนใหญ่มันเกี่ยวกับเกมด้วยนี่ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ไปชมบรรยากาศในเกมกันเลย ภาพกระตุกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ พอดี ขัดข้องนิดหน่อยครับ โอ้โห ไป ผมจะไม่เคยเล่น ด่านนี้เลย เอื้อ โอเค ไม่โดดดีกว่า <laughs> ไปปกติดีกว่านะ กิ้งไป เราก็เก่งซะด้วย เอ๊ะ
เราก็เก่งซะด้วย
จบแก มันต้องกระโดดทีนะ อ้า โอเคไป เยี่ยม ไป รอดไป ไป โอเค ไปเลย เออเดี๋ยวใจเย็น โอเค เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไป จะมีคนพาเราขึ้นไป อย่างนั้น ใช่ ไป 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 เออ เก่งจัด ไป ไป นั่นแหละ นิด อีกนิด เออ ไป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  กิ่งไป โอ้โหภาพกระตุกเหี้ยเลย เออ ไม่เคยปกติมันชาวบ้านเขา ตอนอัดอ่ะโอ้โห โอเค เข้าไปแค่เจ็ดคน ยังไงแล้วก็ทัน เอ้ย เดี๋ยว
เราก็เก่งซะด้วย
โวยละ อ่ะ ทันใช่ปะ ไป กิ่ง เอ้ย เดี๋ยว ไป โอ้โห โอเค ไข่น้อยเหรอ โอเค มันให้ทำอะไรนะ เอ้า
เราก็เก่งซะด้วย
จบเลย ก็ขอกลับ คัส